สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
react เพลงของวง INI นั่นเอง ครั้งนี้มากับ สอง เพลงนะคะ เป็น performance video เนาะก็คือเพลง
ใช่
DILEMMA กับเพลง BOMBARDA BOMBARDA
บอมบาดา <laughs> เออ
BOMBARDA เฉยเลยโอ้
ก็เป็น performance เหมือนกันทั้งสองอันนะคะ
ใช่
คือก็ปล่อยมา อันนี้ปล่อยมาสักพักแหละ ไม่สักพักหรอก <laughs> ก็เพิ่งปล่อย เพิ่งปล่อยมาในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่งปล่อยมาได้ไม่นานนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า คือตอนเนี้ยยังไม่ได้ปล่อยไอ้นี่เลยเพลง วี อาร์
ใช่ก็คือทุกคนจะได้ดู วี อาร์ ก่อนแหละอีกสภาพคือได้ดูอันนี้นะคะคือคือแบบเอา
ใช่
วี อาร์ ไปก่อน
เมื่อทุกคนได้ดูอันนี้ก็แปลว่า วี อาร์ นะปล่อยไปแล้วไปหาดูย้อนกลับไปดูได้
ใช่แล้ว วี อาร์ ก็จะอยู่อันสุดท้ายของคลิปนี้เอาเป็นว่าไปฟังก่อน
เออ ไป
ดีลมะ โอ้ย
ยังจำชื่อน้องๆไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
ก็ผิด อ๋อ อ๋อพี่นี จำชื่อน้องไม่ได้
มีความแบดแบดเทๆ
จ่ริง
โอ้โห
อื้อหือ
ได้ไหมคะได้ไหม
โอ้ยข้าวขวานใช่ไหม ใช่ป่ะน้องชื่อข้าวขวานใช่ป่ะ
น้องมองยังไม่เห็นเลย ใช่แหละ
อ๋อ น้องชื่ออะไรนะ ใช่ฮิโรโตะป่ะ
ฮิโรโตะ จะพูดฮิโรมุ
ฮิโรโตะ
ซึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอยู่ในวงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อือหือ
น้องชื่อจริงใช่ไหม
น่าจะใช่จำไม่ได้เลยอ่ะ
ทาคุมิปะ
ไม่น่าใช่นะ ชุดแตกต่างจาก วี อาร์ มากคุณแม่
แต่ถ้าเต้นคือแบบเท่
พระเจ้าโคตรติดหูเลย
เลยมา
เนี่ย
ได้ไหมคะ
โอ้เนี่ย
แต่จริงๆเพลงเพราะอยู่นะติดหูอยู่
อืม อื้อหือลูกเธอนี่ดีจริง โอ้โห
โอ้ เออใส่สูทเต้นอะเนาะ
หล่อหล่อเลยแหละ ดีค่ะแม่ ดีไม่ไหว ดีทุกคนหล่อเพลงดีดีมาก
คือเท่มาก
ใช่ฉันชอบคำว่าดีละมาดี
แล้วก็ท่าเต้นตรงนั้นด้วยนะคะที่
ดีเลยมาก
ไป
โอ้ยเซลอ่ะเราเซลอ่ะ
แล้วคือเราไม่ควรเต้นนะนึกออกปะเราไม่ควรออก step อะ
สเต็ปเราจะเหมือนในเต้นลีลา
step เราคืออะไรทำอะไรกันอะสองคนเนี่ยทำอะไรกัน
โอ้ยขำเอาต่อไปชื่อเพลงว่า BOMBARDA นะทุกคน ก็คือต้อง bad แหละต้อง bad อีกแล้ว
เออน่าจะมาแบบเท่ๆอีกอะ
ใช่
แต่จังหวะจะแบบดูดิว่าจะสู้กับเพลงเมื่อกี้ได้หรือเปล่า
เออ อ่ะ ลองดูเออ
เออ
ฉันชอบน้องคนเนี้ยเหมือนกันนะ คนกลางอ่ะเขาชื่ออะไรนะ
น่าจะคนที่เป็น center ปะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะจำหน้าไม่ได้
ชื่ออะไรวะ ลืม โอ้ยดีมากฮิโรโตะโอ้ดีอ่ะ
โอ้ยชอบตรงของ
อืมโอ้ยดีอะเนาะ
ท่าเต้นของ INI อะ
อืม
มีความไอ้นี่ตลอดเลยนะ
มันแบบมันน่ารักดีมันดีอ่ะมันถึงน้องเพลง DILEMMA จะแอบเซ็กซี่หน่อยเพลงนี้ก็คือแบบมาโหดเลยพร้อมฟาดมากแม่
เอออันนี้จะมีความโหดหน่อย
เออเออ อื้อหือ Let me take you high โอ้ยชอบ
ฉันชอบฉันชอบตอนคออ่ะ
โอ้ยชอบอะชอบชอบตรงนี้เหมือนกัน โอ
สไตล์เธอมากเลยเพ้ลงเนี้ย
ยใช่ ฉันชอบน้องด้วยอะน้องกระเดีย ฮิโรโตะคือแบบ
ต้องไปจำชื่อน้องๆก่อน
เออ ฮิโรโตะคือเขาเอากูไปทิ้งถังขยะแล้วนะเป็นเป็นมัมหมี่ที่ที่ไม่รักลูกคนเดียวอะ
คือถ้าเต้น performance ดีมากเลย
โอ้ดี อือหือ บูมบาดบูมบาดอะ อ๋อก็คือชื่อเพลงว่า BOMBARDA เมื่อกี้ใช่ไหม
มันเขียนว่าบอมปะ หรือบูมวะบอม แต่เวลาออกเสียงอาจจะแบบ
เออแบบเหมือนบูมอะเนาะ แต่ว่า BOMBARDA เนาะ
ถ้าเต้นเขาโคตรเท่อะแบบ
จริงค่ะ เพลงเนี้ยพร้อมฟ้าที่สุดในชีวิตแล้ว โอ
โอ้
หล่อมากลูกแม่
ดี
ด่าทุกคนเลย
หล่อมาก
เพลงดี performance ดีนะคะเพลงดีมากด้วย
ใช่แต่ถ้าเป็นฉันฉันจะชอบเพลงแรก อะไรนะ
DILEMMA แต่ว่าฉันมีความชอบ
เออ
DILEMMA มากกว่านะมันมีความแบบว่า
อาจจะ
เออ
ไม่รู้ว่าเธอ
ฉันชอบท่อนฮุกนั่นแหละฉันเจอท่อนฮุกไปนั่นแหละ
เจอ อ่า <laughs> คือนี่รู้สึกว่าดนตรีมันมีความติดหูได้มากกว่าเพลง BOMBARDA
ใช่ใช่แต่บอกว่าได้จะมีท่อนติดหูก็คือ BOMBARDA BOMBARDA นั่นแหละ
ใช่ก็คือมีท่อนที่ให้จำเลยว่าคือท่อนนี้นะอะไรอย่างงี้ ไม่หรอกจริงๆสองเพลงก็มีท่อนจำนะอย่างนั้นมันก็มีอีท่อนฮุกอะ
เดลิมาเดลิมา
เออเดี๋ยวใช่ไหมมันก็มีท่อนที่จำแต่ว่ามันอาจจะด้วยเราอะชอบดน
ชอบดนตรีสไตล์แบบนั้นเลยติดหูมากกว่า
ใช่คือมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้ดูเป็นสไตล์เหมือน BOMBARDA มันยังมีความแบบ ดนตรีที่ให้ <laughs> มันจะเรียกว่าอะไรเดียดนตรีที่มากกว่าก็ไม่ใช่
มีดนตรีที่ใส่กว่าเหรอ มีช่วงดนตรีที่ไม่ได้หนักมาก
อาจจะดูมีจังหวะมากกว่าหน่อย
เออ
จังหวะที่ไม่ได้เป็นสไตล์โฟนะแต่แบบว่า
มันมีความแบบ
สไตล์กันว่า
เหมือนเซ็กซี่นิดนึงอ่ะมันมีความยุยย้วยนุยนุยยุยย้วย เพลงมันมีความแบบ
เป็นผ้าหรือเปล่า
เขาเรียกว่ามันมีความแบบว่า
อ่ะช่างมันเถอะทุกคนเอาเป็นว่าเราอะ
เออ ชื่อแบบว่าเรื่อยๆหน่อย
เราชอบเพลงอะไรนะ
DILEMMA
DILEMMA มากกว่า แต่ว่าก็คือทั้งสองเพลงมีท่อนติดหูเหมือนกัน
ใช่ อันนั้นก็จะเป็น DILEMMA อันนี้ก็จะเป็น BOMBARDA
เอาด้าก็ต้องย่อด้วยนะคะทุกคนต้องแบบย่อเออตามไป
เออ BOMBARDA BOMBARDA เออ
พวกเราเป็นอะไรกันวะ
โอเควันนี้เราสองคนจะต้องเออใครที่ยังไม่เคยฟังก็ไปฟังนะเอาจริงๆฉันก็คือไม่มีสติแหละ
อืม
เออ เอาไปว่าเราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย